ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับพี่น้อง2 ทุ่มครับ ออกช้าหน่อยครับ2 ทุ่มครับ มาดูว่าผลงานคืนนี้จะหมานไหมครับ โอ้โหพี่น้อง อยู่ไหมเนี่ย โซนแบบนี้ปลาตัวใหญ่แน่นอนเลย โอ้โหเฮ้ย ขาดเลยพี่น้อง มาดูช้าไปครับพี่น้อง โซนแบบนี้ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ ในนาตรงนี้ตรงสระเนี่ย ที่บอกว่า มันอดอาหารนานแล้วพี่น้อง ยังไงมันก็ หิวแน่นอน เฮ้ โอ้โหหลุดจนได้เลยพี่น้องไม่ได้ มาดูช้าไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเติมเหยื่อไว้มันจะกินอีกไหมน้อยมันเจ็บปากมันนะ โอ้เสียดายเนาะมาดูช้าไปเนาะ ก็ไม่ถึงกับช้านะ2 ทุ่ม พลาดเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะปลาช่อนตัวใหญ่ครับ ปลาดุกน้อย1 ตัวครับพี่น้อง ในสระติดอยู่ครับ ในสระได้ปลาช่อนตัวเดียวครับ เหยื่อมันหมด ทุกคันเลยเดี๋ยวก็เติมเหยื่อไว้ครับ ยังไงก็รอลุ้นเช้าต่อ ในสระได้ปลาช่อนตัวหนึ่ง พี่น้องครับ แต้มที่3ครับพี่น้อง ปลาดุกครับล้อมๆครับพี่น้องหมานอยู่ครับหมานอยู่ อันนี้ฝั่งสระครับฝั่งสระฝั่งทิศเหนือครับ ไม่ถึงกับเร็วมากครับ เสียดายตัวที่ขาดเนาะน่าจะเป็นปลาช่อนตัวใหญ่ครับ ไม่น่าพลาดเลย ดูช้าเกินแต่ก็ เดี๋ยวไปดูฝั่งทางบ้าน ใกล้บ้านที่ว่าใส่ที่เก่าไว้อะยังไม่ได้ไปดูครับ เดี๋ยวไปดูอีก ไปดูฝั่งบ้านอีกทีหนึ่งว่าสิมานบ่ ฝั่งนี้ได้3 แต้มเองครับ ติดแล้วพี่น้อง ติดแล้ว ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก เดี๋ยวเอียนหนึ่งติดครับเดี๋ยวไปยกแป๊บนึง ครับ ครับเพิ่งมาดูอ่ะผมไปใส่ฝั่งนู้นด้วยครับ ตรงนั้นได้แค่ปลาหมอ2ตัวครับ สงสัยช่วงฝนรินๆตะกี้มันน่าจะเบี่ยงมานี่แล้วครับ ครับพี่น้อง มาดู ต่อตรงข้างบ้านครับ ปลาดุกตัวใหญ่ครับพี่น้องเท่าแขน อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง กลัวขาดครับเลยรีบยก ครับก็สรุปแล้ว ฝั่งสระทิศเหนือฝั่งทิศเหนือหมู่บ้านก็ได้3ตัวนะครับแล้วมาดู เบ็ดตรงข้างบ้านอีก ได้ปลาดุกอีก2ตัวครับพี่น้อง สรุปแล้ววันนี้ ได้5แต้มครับพี่น้อง5แต้ม ก็ประมาณโลกว่าๆเกือบ2โลครับพี่น้อง ปลาดุกสวยๆเลยครับพี่น้อง ล้อมๆครับพี่น้อง ก็พอได้ครับ ช่วงนี้ก็ไม่ใช่ช่วง หน้าใส่เบ็ดนะครับน้ำมันยังไม่มีครับ ข้าวเพิ่งงอก ก็ พอได้หา พอได้ข้าวกับข้าวอยู่ครับพี่น้อง ก็พอได้ข้าวกับข้าวอยู่มื้อสองมื้อพี่น้อง ล้อมๆพี่น้อง ดีกว่าอยู่เฉยๆครับ ก็พอได้อยู่ครับพอได้ต้มอยู่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบ เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ อยู่นาคือเก่าพี่น้อง